ค่ะเราพาทุกท่านนะคะมาเปิดอีกหนึ่งวัดเนาะที่ต้องบอกว่าอันซีนแล้วก็มีความสวย
อืม
ทั้งทั้งข้างหลังแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยโอบล้อมไปด้วยภูเขา
ภูเขาล้อมรอบเลยครับ
ใช่ สวยมาก ซึ่งข้างหน้าที่เราเห็นตรงนี้นะคะ จะเป็นหน้าบันของโบสถ์นะคะ ซึ่งจะไม่เหมือนกับที่อื่น องค์พระประธานนะคะ ก็จะประดับด้วยคริสตัล
อ๋อประดับคริสตัลก็จะดูแวววาววิบวับ สวยมากนะ
วัดพรประภานิมิตรจังหวัดชลบุรี สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราพาทุกท่านนะคะ มาเปิดอีกหนึ่งวัดเนาะที่ต้องบอกว่าอันซีนแล้วก็มีความสวย
อืม
แล้วก็มีเอกลักษณ์
อะไรโดดเด่นนะโดดเด่นกลางภูเขาเลยเออ
ใช่แล้วก็ต้องบอกว่าวิวสวยงามมากนะคะซึ่งตอนนี้นะคะ
อืม
เราพาทุกท่านนะคะ มาอยู่กันที่ตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะคะ
ใช่
เห็นไหมข้างหลังคือ
ภูเขา
ซึ่งบริเวณที่ตั้งของวัดนะคะ ก็จะอยู่บนพูดว่าเป็นภูเขาไหมมันก็เป็นเหมือนแบบภูเขาลูกเล็กอะเหมือนแบบเป็นเนินนะ
เป็นเนินเขา
ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เราพาทุกท่านนะคะ มากันที่วัดพรประภานิมิตรจังหวัดชลบุรี คือจริงๆแล้ววัดเนี้ยเนี่ยพระอาจารย์โสท่านเป็นคนริเริ่มที่จะคิดเนาะคือประวัติเนี่ยเขาบอกว่าท่านเนี่ยได้มีมีเอ่อฝันว่าแบบเออเทวดาหรือว่าแบบมีคนมาบอกให้ท่านเนี่ยมาช่วยสร้างวัดที่บนบนเขานี้
นิมิต อืม ตอนแรกเนี่ยเป็นสำนักสงฆ์ก่อน
อืม
แล้วต่อมาก็ได้รับวิสุงคามอ่าพอมีโบสถ์ก็ได้รับวิสุงคามเป็นวัดอ่า
ตอน ใช่ตอนปีหกสองนะคะ เราก็ต้องบอกว่า
อืม
เพิ่งเสร็จด้วยแต่ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมๆกันเนี่ย
เปิดให้ชม ครับ
อยู่ด้านหลังของเรา <laughs> เดี๋ยวเดินเข้าไปดูกันนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็พาทุกท่านมาชมบริเวณรอบนอกกันก่อนเนาะก็ต้องบอกว่าบริเวณพื้นที่วัดเนี่ยไม่ได้มีเยอะมาก
อืม
แต่ว่าให้ความสงบแล้วก็เรียบง่าย
อืม
มุมนี้จะเป็นมุมที่อยู่ด้านด้านหลังของโบสถ์
อืม เออ
ด้วย อุ้ย
นี่ตัวใหญ่อะ
โชว์เลยหนึ่ง
ดูดิ ดูดิ ตัวใหญ่ด้วย น้องปลาคาร์ฟ
อ่า เดี๋ยวจะพาเดินบริเวณรอบๆกันนะคะ คือเมื่อกี้วิเห็นแบบว่าชาวต่างชาติมาแบบค่อนข้างที่จะเยอะมากคือวัดเนี้ย แล้วก็แบบแล้วไกด์อะก็คือชาวต่างชาตินะ
ใช่เออไกลกับฝรั่ง
<laughs> ชาวต่างชาติก็ชายก็ฝรั่ง
นี่ไงบริเวณรอบนอกด้านในเนี่ย
ของฝรั่ง
ก็จะมีกุฏิพระสงฆ์เนาะนี่เป็นหอระฆังนะ
ใช่ค่ะ
หอระฆังสีขาวด้วย
คือ ถ้าดูจากข้างนอกเนี่ยคือเหมือนเขาจะเน้นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะความแบบเรียบง่าย
เฮ้ยกุฏิเหมือนภาคเหนือเลยอะ เหมือนแบบศิลปะ ภาคเหนือ
อืม
มีลายด้วยเนี่ย
อืม
เนี่ย ถ้าถ้าใส่เป็นกาแลหน่อยนะใช่เลย
นี่ดูด้านข้างซะก่อน
นี่ไง
สวยมาก
เนาะไม่ได้ไม่ได้แวววาวปิ๊งปังนะ
คือดูเรียบยังคงความเป็นวัดไทยอยู่
อืมดูกำแพงดิ
เหมือนพวกแบบว่าวัดไทยที่แบบอยู่เมืองนอกอ่ะ
ดูกำแพงดิยังไม่มีลวดลายอะไรเลย
ใช่
เนี่ย
ทั้งทั้งข้างหลังแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยอบ รองไปด้วย ภูเขา
ภูเขาล้อมรอบเลยเนาะ
ใช่ ซึ่งชื่อชื่อเนี่ยบางคนเขาเรียกว่าวัดเขาดิน บางคนเขาก็เรียกว่าวัดสีขาว เพราะว่าด้วยด้วยเอกลักษณ์ของลักษณะของโบสถ์อ่ะเป็นสีขาวอะไรอย่างเงี้ยแล้วตั้งอยู่บนเนินเขาอยู่บนเขา
เนี่ยบริเวณรอบๆโบสถ์ก็จะมีศาลานะอยู่สี่มุมเลยเนาะเนี่ย
อืม
ศาลาสี่มุม
แล้วก็ต้องบอกว่าชื่อนะคะก็คือชื่อวัดพรประภานิมิตเนี่ย เพื่อให้เกียรติคุณไอ้ตระกูลพรประภาเนาะซึ่งตระกูลพรประภาเนี่ยก็เป็นผู้ที่บริจาคพื้นที่ดินแห่งนี้เนี่ยให้ได้สร้างวัด
นี่ไงด้านนี้วิวนี่
โอ้ท่านนี้แบบ
นี่เป็นรถผ่านนี่ไงเป็นภูเขาเนี่ย
บรรยากาศดีมาก คนดูอ่ะตอนนี้เราถึงตรงข้างหน้าประตูแล้วนะคะก็จะเห็นได้ว่านี่
เออ
ลวดลายเขามีการแบบ ลดทอนความเป็น ความละเอียดเนาะแต่ยังคงเป็น
ใช่
ความเป็นไทยอยู่คือดูแบบไกลดูไกลๆก็รู้ว่าเออนี่คือวัดนะอะไรอย่างเงี้ย
ไทยใช่ จะว่าเหมือน เหมือนไทยโมเดิร์นก็ไม่ก็ ก็พูดได้นะ
อืม
เพราะว่าเขาลดทอนรายละเอียดลงไป
ใช่ซึ่ง
แต่จะมีโครงสร้างของความเป็นศิลปะไทยอยู่อ่า
ความเป็นไทยอยู่ข้างในเนี่ยก็ประดิษฐานพระธเนศองค์ปฐม
เอามาถมอ่า
ปางจักรพรรดิ
ทางจักรพรรดิแล้วก็ด้านซ้ายก็จะเป็นปั้นรูปเหมือน
อืม อืม
อของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค
อืมอืม
แล้วก็ด้านขวาก็จะเป็นหลวงพ่อหลวงพ่อฤาษีลิงดำซึ่งเป็นสีเงินเนาะ
ใช่ค่ะก็คือจริงๆที่เนี่ยเนี่ยเขามีแนวการสร้างความคิดเนี่ยมาจากวัดท่าซุงนั่นแหละ
อืม
หลวงพ่อฤาษีลิงดำเนาะก็จะเน้นความเรียบง่ายซึ่งก่อนที่จะเข้าไปนะคะก็ตรงนี้เขาให้ถอดรองเท้าด้วย
ใช่ ถอดรองเท้าใช่
เพราะว่าดูสะอาดสะอ้านนะ สวยมากซึ่งข้างหน้าที่เราเห็นตรงนี้นะคะจะเป็นหน้าบันของโบสถ์นะคะซึ่งจะไม่เหมือนกับที่อื่นหรือว่าอาจจะมีที่อื่นก็ได้นะคะก็จะเป็นพระพุทธเจ้าทรงเครื่องจักรพรรดิเนาะ
อืม ใช่
มันมีความแบบ
เป็นเป็นสีขาวแล้วก็มันตัดกับท้องฟ้าสวย
โค้งก็คือโค้งอะ
ใช่
ตรงก็คือตรง
เออ
แบบนั้นเลย
ลักษณะของทางเข้าก็จะเป็นประตูสามบานนะตรงกลางเป็นบานใหญ่ ซึ่งให้คนได้เข้าทางนั้นแต่ว่าซ้ายขวาก็จะมีไว้เหมือนกันนะ
นี่ทุกคนจะดูมุมตรงนี้เห็นไหมมุมตรงนี้เป็นเป็นภูเขา
เนี่ย
ภูเขาอยู่ข้างข้างข้างหลัง
ข้างหลัง
ซึ่งตรงนี้เป็นข้างหน้านี่คือทางเข้า
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูกัน
ไปเข้าไปใน
ซึ่งก็ต้องบอกว่าข้างในเนี่ยเขาก็คล้ายๆกับวัดท่าซุงเลยนะคะซึ่งองค์พระประธานนะคะก็จะ
อืม
เป็นสีเงินนะคะแล้วก็ประดับด้วยคริสตัล
อืม อ๋อประดับคริสตัล
ประดับคริสตัลแล้วก็ข้างบนจะแบบมีคริสตัล
อืม จะมีอ่าพระประธานจะมีซ้อนกันสององค์องค์เล็กด้านหน้าแล้วก็ข้างหลังเป็นองค์ใหญ่เนาะ
สวยงามมาก ใช่ค่ะแล้วก็
แล้วก็ซ้ายขวาก็จะเป็น อ่าพระอะไรนะพระอัครสาวก
ใช่
ยืนพนมมืออยู่
แล้วก็ตรงพื้นน่ะจะเป็นพื้นไม้
นะ
แล้วก็บริเวณโดยรอบเนี่ย
ใช่
ปกติแล้วจะเราจะเห็นเป็นพวกแบบภาพ
ชาดกอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออพระพุทธประวัติแต่ว่าที่นี่เป็นพระพุทธรูปประมาณ
แต่ตรงนี้ที่นี่ไม่ใช่
ยี่สิบแปด องค์นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูความสวยงามกันใกล้ๆดีกว่า
อืมในซุ้ม ใช่
แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปกราบพระประธานกันค่ะ
ครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในบริเวณพระอุโบสถเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โหเข้ามานี่ต้องว้าวนะวิวเนาะ
ใช่เพราะเขาเป็นคริสตัล
เนี่ย คือฝาผนังนี่เป็นคริสตัลทั้งหมดเลยนะแล้วก็มี พออ่ากระจกเนี่ย พอจะสะท้อนกับไฟเนี่ยที่เปิดเนี่ยฮะ ก็จะดูแวววาววิบวับ
อืม
สวยมากนะ ซึ่ง อ่า ครึ่งล่างเนี่ย ตั้งแต่หน้าต่างลงมาก็จะเป็นงานไม้หน้าต่างก็จะเป็นรูปพระพุทธรูป ปางอุ้มบาตรนะฮะพระพุทธรูปปางอุ้มบาตรเนาะ สำหรับทุกคนนะที่มาพัทยาเนาะก็สามารถมาที่นี่ได้เนาะ
ใช่ค่ะ ก็อยู่ใกล้ๆกับเมืองพัทยาเนาะก่อนกลับค่ะกลับก็แวะมาไหว้พระเนาะเอาฤกษ์เอาชัยกันสักหน่อยก่อนกลับกรุงเทพค่ะ
รับรองเลยนะว่าทุกคนเข้ามาในโบสถ์ต้องว้าวแน่ๆเลยว่าสวยจริงๆสำหรับเวลาเปิดปิดของวัดนะเมื่อสักครู่นี้ก็ถามพระอาจารย์แล้วบอกว่าเปิดเก้าโมงใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
ปิดก็ประมาณสี่โมงครึ่งนะฮะก็มาให้ทันเวลาเนาะ
อืม
ไม่งั้นก็ จะต้องมีการทำความสะอาดคลีนเนาะเพราะว่าที่นี่เขาเป็นวัดที่สะอาดมากๆนะฮะ
ใช่
ก็คลิปนี้นะฮะก็ฝากทุกคนนะครับกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องมีเดียเที่ยวไทยคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนติดตามชมกันนะครับ